กีฬาๆเป็นยาวิเศษฮ้าไฮ้ๆ
คือแบบหนูอะอยากให้ทุกคนอะ ให้กำลังใจติได้ก็ด่าได้ แต่แค่แบบกำลังใจมันก็สำคัญกับตัวพวกเราอะ
หลังจากนั้นนะครับน้องเพียวอัชราพรก็ปล่อยโฮเลยนะครับ ฉลองวันเกิดให้กับตัวเองสำหรับแอดมินเองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ ได้เล่นกีฬาที่ลงในรายการสำคัญสำคัญอะไรมากมายแต่ก็เข้าใจนะครับในความรู้สึกเพราะแอดมินก็เคยแพ้เหมือนกันนะครับถึงแม้โครเอเชียบัลแกเรียนะครับ จะอยู่ท้ายตารางแต่มันไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับ VNL ปีนี้ในสนามที่2นี้ บรรดากองเชียร์นะครับอาจจะคิดว่าเราอาจจะชนะได้2ทีมคือเยอรมันนะครับกับโครเอเชียถ้ามองให้ดีๆเยอรมนีแพ้ให้แค่จีนนะครับในรอบแรก3แมตช์ที่เหลือนี่เขาชนะหมดเลยเนเธอร์แลนด์โครเอเชีย แล้วก็บัลแกเรียถ้าไทยเองได้เจอบัลแกเรียนะครับปีนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะกินบัลแกเรียได้ง่ายๆนะครับบัลแกเรียเองชนะโครเอเชียนอกนั้นถึงจะแพ้หมดแต่ก็ได้เซตนะครับจากโดมินิกันเยอรมนีแล้วก็จีน ส่วนไทยเรานะครับเจอโครเอเชียนัดสุดท้ายในรอบที่2นี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่เนื่องจากนักกีฬาตัวหลักของเรานะครับแนนทัดดาวชมพู่พรพันธ์มีอาการบาดเจ็บจาก แมตช์ที่เจอกับเซอร์เบียมาในเซตแรกนี่ต้องยอมรับเลยว่ามือเซตนี่สำคัญมากเลยนะครับส่วนสิริมานี่ก็เต็มที่แล้วนะครับแต่ต้องยอมรับว่าโครเอเชียไม่ธรรมดานะครับโมเมนตัมเขามาตั้งแต่ที่เขาเจอกับเซอร์เบียในช่วงแรกๆเลยโครเอเชียก็อาจจะแพ้มาตลอดแต่ของเขานี่เจอทีมใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีญี่ปุ่นบราซิลพอมาเจอสหรัฐอเมริกาก็สามารถเก็บเซตจาก สหรัฐได้ หลังจากนั้นโครเอเชียก็มาชนะเกาหลีใต้แล้วก็มาได้เซตนะครับจากเซอร์เบียในขณะที่ไทยแพ้เซอร์เบียมาโมเมนตัมมาทางโครเอเชียชัดเจนเลยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า VNL ในปีนี้ทุกๆทีมแข็งแกร่งขึ้นมากแม้กระทั่งแคนาดาเองโครเอเชียมาปีนี้ไม่ได้หมู่เลยครับไม่ได้ง่ายเลยถึงเขาจะตกชั้นลงไปแต่ก็ผ่าน Challenger Cup มาได้นะครับเอาชนะเบลเยียมในความคิดส่วนตัวนะครับของผมเองผมกลับมองว่าไทยกับเกาหลีนะครับที่ drop ลงไปเกาหลีใต้เองจะว่า drop ก็ไม่เชิงนะครับเพราะก็ได้เซตจากเยอรมนีมา1เซตเหมือนกันก็ถือว่า พัฒนาขึ้นมาอีกไทยเราเองอาจจะไม่พร้อมหลายๆอย่างนะครับเพราะ นักกีฬาตัวหลักของเราก็ไปเล่นลีกนอกการรวมตัวกันทำให้ช้าเวลาฝึกซ้อม เพื่อให้เข้าระบบนะของเราช้าต่างกันจากปี 2022 เพราะว่า 2021 ของเรานักกีฬาติดโควิด 7 เซียนมาแข่งแทนทำให้นักกีฬาของเราอยู่ด้วยกันซ้อมด้วยกันมากพอผ่านมาปี 2022 เราแข่งแค่รายการซีเกมพอจบจากซีเกมเราก็มาแข่ง VNL 2022 นักกีฬาเรายังสดแล้วก็มีความกระหายที่อยากจะชนะ และในปีนั้นนักกีฬาของเรานะถือว่าโดดเด่นมากชนะ 5 แมตช์ชนะ เซอร์เบียกับจีนซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่สงสัยตรงนี้มั้งครับท่านผู้ชมกองเชียร์อย่างเราเลยเสพติดความชนะมากเกินไปเลยคาดหวังกับนักกีฬาไว้สูงแล้วก็ไปสร้างความกดดันให้กับนักกีฬาอย่างเซตที่2นี่นะครับพรพันธ์ได้ลงมาแต่ก็ สู้ไม่ได้จริงๆครับเรา หาโอกาสแซงโครเอเชียไม่ได้เลยเขาจะนำ1แต้ม2แต้ม3แต้มอยู่ตลอดพอเราจะทันปั๊บเขาก็ทิ้งห่างออกไปอีกเราก็งัดเอาไม้เด็ดนะครับบอลสูตรนี่ขนออกมาเพียบเลยแล้วก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเราก็ต้องมาฟังคำพูดของน้องเพียวนะครับเราโฟกัสไปทีละแมตช์ทีละเกมเดินไปด้วยกันกองเชียร์กับนักกีฬาเรายังเหลืออีก1สนามนะครับสนามที่3ที่บ้านของเราเองและหลังจากนี้เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับเราแค่คาดหวังว่าให้นักกีฬาเล่นให้เต็มที่เมื่อไม่มีความกดดันนะครับอะไรๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นมาเองเพราะที่เหลืออีก4แมตช์นี่เป็นศึกหนักทั้งนั้นนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักตบสาวไทยด้วยยังคงเชียร์ต่อไปครับสาวไทยสู้ๆครับ